รถเก๋งราคาถูกราคาร่วงอย่างเยอะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 70,000 ถึง 90,000 บาท ไม่เกินแสนมีรุ่นไหนน่าเล่นบ้าง วันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมการเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถเก๋งราคาถูกแบบมากๆนะครับอยู่ที่ราวๆ 70,000 จนถึง 90,000 คือไม่เกินแสนนั่นเองนะครับราคาขนาดนี้นะฮะถือว่าเป็นรถเก๋งที่น่าใช้มากๆ เพราะว่าด้วยอายุอานามเนี่ยไม่ถึงกับเก่ามากมายนะครับเพื่อนๆสมาชิกและสามารถจะผ่อนได้ในหลายๆคันซะด้วยนะครับถือว่าน่าสนใจสุดๆเลยพามาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกนะฮะก็คือ Honda City ZX ปีประมาณปี 2008 จนถึงประมาณปี 2010 Honda City โฉมที่เป็น ZX นี้นะฮะโอ้โหต้องบอกว่ารูปร่างหน้าตาถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆสมาชิก ราคาเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ 70,000 80,000 90,000นะครับได้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปวิงวิงนะฮะอาจจะมีประมาณสัก 80,000 90,000นะครับแต่ถ้าไม่สวยเนี่ยประมาณสัก 70,000 กว่าบาทโอ้โหหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับHonda City ZX ตัวนี้นะครับจริงๆเขาจะมีน้องอยู่นะครับเรียกว่าเป็นฝาแฝดใกล้เคียงกันก็คือตัวที่เป็นแมงสาบนั่นเองนะครับแต่ตัวเป็นแมงสาบเนี่ยจะเก่ากว่านี้หน่อยนะครับก็คือปี 2003 จนถึงประมาณ 2005 นะครับแต่เป็น ZX ก็ประมาณปี 2005 ขึ้นไปนะครับรูปร่างหน้าตายังถือว่าพอดูได้เลยใช้ได้เลยนะครับทีนี้มาดูตัวถัดมานะฮะก็คือ Toyota Vios ปีประมาณปี 2008 จนถึง 2010 Toyota Vios โฉมนี้นะฮะเรียกกันติดปากว่า Vios เห็บหมานั่นเองนะครับโอ้โหถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นที่สุดรุ่นหนึ่งที่การเลซิ่งแนะนำเลยนะครับเพราะเครื่องเนี่ยอะไหล่นี่ถือว่าเยอะแล้วเครื่องดีมากทนมาก 1NZ นะฮะรูปร่างหน้าตาก็ไม่ถึงกับว่าขี้ริ้วขี้เหร่มากนะถึงแม้ชื่อเขาจะแปลกๆหน่อยนะฮะว่าเห็บหมานะครับแต่รถจริงๆขับดีนะฮะณปัจจุบันเนี่ยราคาประมาณสัก 80,000 90,000นะครับหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับคือถ้าเอาแบบชัวร์ๆนะก็เป็นถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย 80,000 นี่ซื้อได้สบายๆนะครับ 90,000 ได้สวยเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ออโต้นะก็ต้องมีมาสัก 90,000 ขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นตัวท็อปๆหน่อยนะฮะก็แนะนำว่าประมาณสักแสนต้นๆได้สวยแน่นอนแต่ไม่ว่าจะราคาไหนก็แล้วแต่นะฮะยังถือว่าถูกมากว่าเปรียบเทียบกับสมรรถนะนะครับToyota Vios โฉมนี้ก็ที่แนะนำเลยนะครับแต่ว่าทางด้านของ Vios เขาจะมีอยู่ 2 ตัวหลักๆนะครับก็ดูแล้วกันนะหน้าตาประมาณนี้ก็จะเป็นตัวประมาณปี 2008 จนถึงประมาณ 2010 นะครับก็เป็น Vios เห็บหมาตัวแรกนะครับแต่ตั้งแต่ 2010 ขึ้นไปนะครับก็เป็น Minor Change นะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นยิ้มๆหน่อยนะฮะตัวนั้นก็จะแพงขึ้นนิดหนึ่งนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะก็เป็น Honda Jazz ประมาณปี 2005 จนถึง 2007 Honda Jazz โอ้โหต้องบอกเลยนะฮะว่าตัวนี้น่าเล่นแบบมากๆเลยนะครับราคาณปัจจุบันนะเริ่มต้น 70,000 กว่าบาทหาซื้อได้ทั่วไปแล้วนะฮะอันนี้หมายความว่ารถไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ 70,000 กว่าบาทแต่ถ้าเอาแบบสวยๆวิ้งๆนะครับถ้าได้ 80,000 90,000 เนี่ยสวยวิ้งแน่นอนนะครับก็คือ Honda Jazz ตัวนี้นะถ้าเป็นตัวแรกประมาณปี 2004 ถึง 2005 นะครับเครื่องส่วนใหญ่เป็น ADSI นะฮะแต่จริงๆเครื่อง VTEC ก็มีนะครับแต่จริงๆรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวประมาณ 2005 นะฮะจนถึง 2007 เนี่ย Jazz ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟท้ายทับทิมนะครับเครื่องส่วนใหญ่จะเป็น VTEC น่าขับทั้งคู่นะฮะแรงโหดๆเลยนะฮะภายนอกภายในถือว่าดูดีมากๆ แล้วเทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ยโอ้โหน่าซื้อจริงๆเพื่อนสมาชิกครับขับสบายๆใส่ล้อแม็กนิดหน่อยเท่ขั้นสุดเลยนะฮะทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะก็คือ Mazda 2 Elegance ปีประมาณปี 2010 ขึ้นไปนะครับราคาณปัจจุบันเนี่ย 80,000 90,000 หาซื้อได้ทั่วไปนะครับเพื่อนๆสมาชิกถ้าสวยๆหน่อยอ่ะก็มีแสนหน่อยๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ 80,000 ถึงประมาณแสนต้นๆราคาแทบไม่ต่างกันนะครับน่าซื้อขับจริงๆสำหรับทางด้านของ Mazda 2 Elegance เขาจะมี 2 ตัวเหมือนกันนะครับเขาแบ่งแยกตัวถังก็เป็น 4 ประตูนะครับกับทางด้านของตัวที่เป็น 5 ประตู 5 ประตูเรียกว่าแฮชแบ็กนะฮะตัวที่เป็นแฮชแบ็กอ่ะการเลซิ่งชอบมากกว่านะครับเพราะดูสปอร์ตกว่าดูเท่กว่านะครับจริงๆตัวแฮชแบ็กถ้าเป็นสมัยก่อนนะราคาจะแพงกว่านะฮะจะแพงกว่าตัว 4 ประตู แต่ณปัจจุบันนะฮะแทบไม่ต่างกันว่าอย่างนั้นนะครับก็ไปเลือกคันที่สวยที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับ Mazda 2 Elegance ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะก็คือ Nissan March Nissan March นะครับตั้งแต่ประมาณปี 2011 2012 ขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นรถที่น่าใช้แบบมากๆเลยนะครับNissan March ณปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยถ้าต่ำกว่าแสนนะ 80,000 90,000 หาซื้อได้เหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเกียร์พวกเกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าเกียร์ธรรมดาก็ถือว่าขับดีนะฮะแต่ถ้าเกิดบางคันนะฟลุกๆอาจจะได้เกียร์ออโต้ไปเลยนะครับประมาณสัก 90,000 กว่าบาทแต่ถ้าเกิดว่าเน้นเอาสวยๆเลยนะครับประมาณแสนต้นๆเนี่ยตัวทางด้านของ Nissan March ผมแรกๆนะฮะตัวแรกๆเนี่ยแสนต้นๆโอ้โหได้สวยวิ่งเลยนะครับทางด้านของตัว Nissan March เนี่ยถือว่าเป็นรถอีโคคาร์นะฮะเป็นรถขนาดเล็กเครื่องเล็กนะครับแต่ขับดีเพื่อนสมาชิกครับไม่มีแผ่วนะครับขึ้นเขาลงห้วยถือว่าใช้ได้เลย ถ้าเกิดขับไม่ขึ้นทางชันมากมายนะครับถือว่าไปได้ทุกที่เลยแล้วกันนะครับสุดยอดจริงแล้ว Nissan March นะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะก็คือ Toyota Yaris ปีประมาณปี 2007 ถึงประมาณ 2008 นะครับ ทางด้านของ Yaris โฉมประมาณนี้นะฮะหลายท่านก็เรียกว่าเจ้าชายกบหลังท่านก็เรียกอึ่งอ่างนะครับแล้วแต่เพื่อนสมาชิกจะมองเห็นเป็นตัวอะไรว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าการที่แนะนำอย่างนี้ละกันว่าตัวนี้น่าเล่นมากๆนะครับเครื่องใช้ได้เลยครับก็ถือว่าดูดีนะครับราคาถือว่าลงมาเยอะเพราะว่าด้วยอายุอานามเขาถือว่าเยอะนะครับแต่ถ้าซื้อมาขับนะฮะยังแนะนำอยู่นะฮะรถประมาณนี้ยังขับดีแบบมากๆอยู่ Yaris ก็คล้ายๆกันนะฮะกับทางด้านของ Vios นะครับก็คือว่าถ้าเป็น Vios เนี่ยก็เป็น 4 ประตูนะครับ Yaris ก็เป็น 5 ประตู แต่ว่าก็จะมีหลายอย่างที่ไม่เหมือนกันนะฮะต้องบอกอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าเรื่องของคอนโซลเรื่องของลักษณะการใช้สอยต่างๆนะครับแทบจะแตกต่างกันในหลายชิ้นเลยสำหรับ Vios กับ Yaris นะฮะทีนี้มาดูตัวถัดมานะครับก็คือ Chevrolet Sonic Chevrolet Sonic นะฮะตั้งแต่ปีประมาณปี 2012 ขึ้นไปนะครับณปัจจุบันทางด้านของ Chevrolet Sonic นะครับโอ้โหตอนนี้ได้ตัวใหม่ๆทั้งนั้นนะครับปีตั้งแต่ 14 15 นี่เจอได้ทั่วไปเลยนะครับราคาถือว่าถูกมากด้วยเพื่อนสมาชิกครับบางคันนี่ลงไปนู่นเลย 70,000 กว่าบาทนะครับคือถ้า 70,000 กว่าบาทเนี่ยอาจจะได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกียร์ออโต้นะตีซะว่า 80,000 นะครับ 70,000 ไปปลาย 80,000 90,000 เนี่ยได้ตัวเทพๆเลยสวยๆเลยนะครับสำหรับ Sonic นะรูปร่างหน้าตาของ Chevrolet Sonic เนี่ยก็ที่มองว่าค่อนข้างจะสวยนะครับเพราะดูแตกต่างจากตลาดแบบมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบ Chevrolet Sonic นะฮะการซิ่งแนะนำว่าไปลองขับลองขี่ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าขับแล้วเข้ามือไหมเครื่องฟู้ดปาร์ตไหมนะครับเพราะว่า Chevrolet ณปัจจุบันนะฮะไม่ได้มีผลิตและจัดจำหน่ายในไทยนะครับรถที่ไม่ได้มีผลิตและจัดจำหน่ายในไทยการซิ่งไม่ค่อยแนะนำเอาจริงๆนะลึกๆไม่ค่อยอยากแนะนำแต่ถ้ามันขับแล้วโดนใจเพื่อนๆสมาชิกชอบยังไงก็ต้องเอาแหละครับเพราะก็ถือว่าเป็นรถดีอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นสุดท้ายก็คือ Ford Fiesta ปีประมาณปี 2012 ขึ้นไปนะครับทางด้านของ Ford Fiesta ณปัจจุบันเนี่ยยังมีขายทั่วไปอยู่นะครับถึงแม้ว่าทางด้านของมือใหม่ป้ายแดงหรือว่ารายการผลิตของ Ford เนี่ยรถเก๋งก็จะไม่มีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถกระบะกับรถ PPV นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Ford Fiesta เนี่ยเป็นมือ2ยังพอมีนะครับราคานะฮะอยู่ที่ประมาณ 70,000 ขึ้นไปได้สวยเลยนะครับ 80,000 นี่ถือว่าเนียบเลยนะครับ 90,000 นี่ถือว่าสวยสุดๆไปอย่างนั้นนะครับทางด้านของ Ford Fiesta นะจุดเด่นมีเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆสมาชิกแต่ว่าจุดอ่อนก็มีเยอะพอสมควรเหมือนกันรถในกลุ่มนี้กันซิ่งแนะนำว่าควรจะลองขับดูก่อนนะฮะและกลับมาถามคนที่เขาเคยใช้อันนี้กันซิ่งแนะนำอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าไปหาข้อมูลนะฮะแล้วเรารับได้กับสภาพรถที่เป็นรถฝรั่งรถยุโรปนะครับเราขับได้ก็ถือว่าโอเคนะครับคิดซะว่าซื้อเอาสมรรถนะซื้อออปชั่นนะครับเพราะออปชั่นรถฝรั่งเนี่ยเขาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับสำหรับนี้ก็เป็นรถนะฮะที่ราคาที่ประมาณสัก 70,000 ถึงประมาณ 90,000 นะครับหรือว่าตีซะว่าไม่เกินแสนนะครับสภาพพอใช้ได้นะฮะแต่ถ้าสวยๆหน่อยก็คงอาจจะต้องบวกเพิ่มขึ้นไปหรือถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนซื้อที่เต็นท์นะครับเต็นท์ก็จะบวกเยอะน่าดูแหละนะฮะก็จะมีหลายๆแหล่งนะครับที่สามารถซื้อรถพวกนี้ได้แต่แนะนำนะฮะว่าราคาที่แนะนำนี้ก็คือซื้อด้วยเงินสดเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเงินผ่อนก็ต้องโดนสับสักนิดนึงนะฮะโดนโขกสักนิดนึงแล้วกันแต่เพื่อนสมาชิกก็คงรับได้แหละครับเงินผ่อนนะครับก็ได้รถดีราคาถูกแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินเป็นก้อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ